อ้าวตอนนี้กำลังเดินทางเข้าตาดกวางซีเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ก็มันตัดคนเนาะ
อ่าวันนี้ได้มาเที่ยวชมธรรมชาติตาดกวางซีพี่น้องเลย
ขี่รถไฟฟ้าเด้อ
อ่าขี่รถไฟฟ้ากำลังเดินทางไปพี่น้อง
รถไฟ เย็นเลย
มาซื้อดินเขาอยู่มันเนาะ
แป้ง
แต่มาสร้างเป็นบนบนรถนั้น
อันนี้เป็นทีมงานของพวกเรา
วันนี้เรา
มาท่องเที่ยวนี่เนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งกิโลแล้วก็เลยมารับส่ง
มีสี่ห้าคนพี่น้องเลย
สถานที่สถานที่ท่องเที่ยวแต่เป็นเจ้าของของห้างอยู่
สถานที่ท่องเที่ยวเอออันนั้นจากกรมที่นี่มันเป็นของรัฐของเราเนาะได้สะพานคนไหนแต่ว่าใส่ปีก็เลยกันนี่คือ
อยู่นี่ก็เป็นบ้านนึงเลยเนาะ อยู่บ้านต้องลง
เมื่อกี้เนี่ยเขาว่าจอดรถเริ่มเลยเพราะว่าเห็นแต่ แต่ปีผ่านมามันสถานที่จอดรถเริ่มนี้มันน้อยเนาะ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ซีฮอดแล้วเด้อ
หมู่บ้านเนี่ยมันเล็กน้อยกันรถระวัง
งานแล้วเนี่ยเออ ยางเนาะ
ง่ายแบบง่ายไปลงทุนมันก็ ยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ยามแล้วความสะดวกเนาะ
ตาดกวางซีธรรมศาสตร์ของ
ตะกี้มันจอดเรื่องนี้ก็ตรงนี้
น้ำตกตาดธรรมศาสตร์
กำลัง
พี่น้องเลย
ทางบนรถไฟฟ้านี่แหละ
ฮอดสถานีแล้วฮอดวานานาใกล้สิเข้าเลยนะวัดจอดรถ
ลงมาดีใจได้เนาะ ลงมากันได้ก็ได้เนอะเออลงมาข้างในก็ได้ใจก็ได้อ๋อใจ
ซ่อนบ่สบายครับ ตัดคุ้มจะยังมีหลาย
เก้าสองหนึ่งเจ็ด
ฮะ
เก้าสองหนึ่งเจ็ด
เก้าสองหนึ่งเจ็ด
เออเลขสี่สามตัว
ที่สาม
แล้วเลขแปด
แล้วถ้า
เออ
เรื่องมีเก่าอยู่เก้าสองหนึ่งเจ็ดสี่สามสองแล้วก็
<laughs>
น้อยตัวเดียวแล้วขาว
แล้วคันสิมาไป
สาวพัน โอ้บ่ท้ายบ่ได้เข้าเนาะ นี่หาเขาท้ายเลยครับ นี่ได้หาเขาท้ายเลยนั่นเลย
เอาเดินชม ธรรมชาติงามๆพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติของตาดกวางซีแข่งหลวงพระบางเลยพี่น้องนะ เนาะ ท่องเที่ยวธรรมชาติ หลวงพระบางพี่น้อง นักท่องเที่ยว หลากหลาย มื้อนี้ เอฟ ซี ถ่ายรูปบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เฮ็ดเองมื้อนี้นะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตาดกวางซีฮอดแล้วเด้อ มาเบิ่งนำกัน อันนี้มันเป็นไกยฮอดเป็นผักที่ลุ่มนะพี่น้องเนาะเบิ่งเนาะ นี่เป็นผักที่ลุ่มพี่น้องเลย นี่เป็นตาดกวางซีผักทางลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสใสงามๆ เนาะเซินเบิ่ง เซินมาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง งามปะ ตอนนี้อากาศยามเช้าประมาณอยู่ สิบโมงเนาะจ้ะ เวลาสิบโมงตอนเช้า แดดส่องกำลัง สดชื่นวันนี้นะพี่น้องเลย กำลังสดชื่น อากาศเย็นๆมาชม ธรรมชาติอากาศเย็นๆนำกันพี่น้อง เอาขึ้นมาเบิ่งตัด ที่สูงๆก่อน ต้นไม้ ความงามต้นไม้ธรรมชาติเนาะ อ้ายสะดวกสบายพี่น้องเลย เอาเดินเที่ยวชม เดินเที่ยวชมเต็มที่กันพี่น้องวันนี้นะ เนี่ยมานี่มีมีพักหนึ่งพี่น้อง พักนี้ก็งามพี่น้องเลย งามสวยๆมีบันไดเปรียบฟ้าความงามนี้เนาะนักท่องเที่ยวกำลังหลาย อ่า เอาพี่น้องเลยเว้ย ความงามพี่น้องเลย ความงามสุดยอด เนาะพี่น้องเนาะ เห็นปะ เดินทางไปต่อกันนะ อ่ะไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ พี่น้องเนาะ คนมาท่องเที่ยวหลายสมควร ส่วนหลายเป็นคนต่างประเทศพี่น้อง อยู่เนินความหักบริสุทธิ์ จูบแก้มหอมแก้มกันอยู่พี่น้องเลย โอ้ไทยก็มีคือการความฮักเนาะ งามเนาะพี่น้องเอ้ย เออใกล้จะฮอดอ่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย หันบนสูงที่สุดอยู่บนนั้นนะพี่น้องเนาะ สูงที่สุด เอาไป พี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำตกตาดกวางชีเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้บ่อน้ำตกตาด บ่อนที่สูงกว่ามือบ่อนนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ตัวกมาจากบ่อนนี้นะพี่น้อง นะพี่น้องเนาะ ว้าความงามพี่น้องเลย เออ